นะครับเมริกเดมิราวนะครับไอบาเนสนะครับมีเอเซจานอลอยสกี้มิดฟิลด์จะเป็นซิยัตอันโจฮานีนะครับแฟรงค์แคลซี่แล้วก็มีริยัตมาเลสกาเลโนโรเบโตเฟอร์เบโนหน้าเป้าจะเป็นอีวานโทนี่ศูนย์หน้าดีกรีทีมชาติอังกฤษนะครับทีนี้ มาดูคาวาซากิฟรอนตาเล่จากญี่ปุ่นกันบ้างนัดก่อนพวกเขาก็เอาชนะอัลนัสเซอร์จากซาอุเนี่ยนะครับมาสามต่อสองแบบว่า หืดจับเลยก็เจอทีมซาอุอีกแล้วสำหรับคาวาซากิฟรอนตาเล่ที่บอกไปว่าจะเสียเปรียบในเรื่องสภาพร่างกายนะเพราะพักน้อยกว่านะครับแล้วก็ ค่อนข้างที่จะโอ้โหเจอแต่เกมหนักๆมากเลยนะเกมนี้จะมาในระบบ สี่ สี่ สอง ครับผู้รักษาประตูเป็นหลุยส์เดอบัวยามากุชินะครับแนวรับมีไซวาน เบอร์เมสเคอร์เทนนะครับมีโคตะทากาอิยูชิมารุยามะโซตะมิอุระนะครับมิดฟิลด์จะเป็นทัตสุยะไอโตะนะครับยาสุโตะวาคิซากะยูกิยามาโมโตะมาซินโยแล้วก็โซมะคันตะรวมถึงอิริซันครับแนวรุกชาวบราซิลที่กำลังฟอร์มดีนะครับคู่นี้ไม่เคยเจอกันนะหน้าเสือเกมนี้เขาให้ อัล อาห์ลี เอส ซี เป็นต่อนะครับบังคับชนะหนึ่งประตูขึ้นไปคือหนึ่งประตูณเวลานี้ อาจจะยังเจ็บนิดนึงอยู่สำหรับอัล อาห์ลีนะครับผมมองดูแล้วแม้ว่าคาวาซากิฟรอนตาเล่จะผ่านอัลนัสเซอร์มาได้แต่อัล อาห์ลีเนี่ยก็ถือว่าแข็งแกร่งนะผมมองว่าน่าจะเบียดชนะได้อย่างน้อยๆหนึ่งประตูลุ้นประตูที่สองแล้วกันนะผมชอบอัล อาห์ลี เอส ซี นะครับ